น้องสวัสดีครับตอนค่ำๆจากกลับจากสุรินทร์ไปดูยายแม็กพาไปใส่เบ็ดดูซิจะได้ไหมลองไปดูหน่อย ว่าจะได้ปลาไหมเนาะนู่นน่ะลิบๆแกเดินไปนู่นแล้วแหละ เดี๋ยวตามแกไปดูซิจะได้ปลาไหมใส่เบ็ดต้องได้แน่ๆเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า น่าจะได้เนาะ <coughs> บรรยากาศยาม เย็นๆจะพลบค่ำแล้วนี่18 นาฬิกากว่าได้ไหม ขุดทำไมนั่นน่ะ
ปิดไว้ก่อน
นายเหยื่อ เหยื่อ
นี่เหยื่อนี่แหละมันทน
ปะ บ้านนะ <laughs> ใส่เบ็ด จะได้ไหมนี่ลองไปลุ้นดูไหนเบ็ดใส่ตรงไหน
นู่นฝั่งนู่น บ้านนี้
โอ้เมื่อเช้าตกหนักมากเลย
ลูกเห็ดตก
ดูสิมืดเมฆน่ากลัวจัง น้ำมันแห้งบ่
ไม่ใช่ครับ
เอา ข้าวก็งามแล้วเนี่ยมันเริ่มจะ ทองแล้วมั้งนี่ แม่นนะ
นี่ตัวมันเอาเครมเครื่องสมองเลย
ไหน มีหน้าอะไรย่ามันขึ้นเนาะ
ตัวมันเอา มันข้างนอกนี่เป็นอยู่รวมเองเนี่ย
ใช่มาทำไม
ครึ่ง ไหน
ไหน ลงไปดูเบ็ดก่อนจะได้ไหมนี่
รวมบัตรมีกระ
อุ้ยห้ามดูเลยไหมเกือบล้มนะ ดูบรรยากาศมีเมฆโอ้โหนู่นนะเมฆ
หาเหยื่อใส่
ไหนเรือไม่พอเหรอเหยื่อเมื่อกี้น่ะ
มันพอแต่เราเหยื่อนี่มันทนไง
ไหน
นี่ เยอะแยะที่สุดตัว20เอง
อ๋อ ใช่นี่เดียวเองสวยนะ งามจังวันนี้ งามมากเลยข้าวตรงนี้นะ อะไร
เหยื่อ
บอกมันจะมืดแล้วนี่
มองเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยซิติดไหม
ติดไหมติดไหมติดไหม
ลุ้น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 
ติดไหมติดไหมติดไหม
เฮ้ยติดไหม
ติดไหมติดไหม
เฮ้ยค่อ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 ย ค่อยค่อยติดไหมเฮ้ยเดี๋ยวลุ้นลุ้นลุ้น ติดไหมยังไหม
พี่หมอ
ปลาหมอเหรอ
พี่หมอ
ไหนดูสิ
พี่หมอไม่ใหญ่เลย
ไหน
พี่หมอไม่ใหญ่เลย
เออดูสิ ก็ยังดีว่ะมันตินเนาะ
ให้คนป่วย
ไข่
พี่หมอพี่หมอจ้าทำไมพี่หมอ
ได้ปลาแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ใหญ่เลยเมื่อกี้ใหญ่ พี่หมอ
นี่ไหนอะ
ใส่เหยื่อต่อไป
ใส่เหยื่อต่อ ได้แน่นอนเลยเนาะมันกินเร็วแท้
ได้ไปแล้ว4 ตัวเมื่อกี้
ฮะ
ได้ไปแล้ว4 ตัว
เหรอเดี๋ยวได้อีก เดี๋ยวมาดูซิมาลุ้นดูว่าแล้วฝั่งนู้นติดไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ท้องทุ่งธรรมชาติ
นี่แต่ก่อนก็ใส่เบ็ดแบบนี้แหละสมัยเล็ก
เก็บมันนะ
ๆวันนี้ติดไปแล้วเหรอ
ติดไปรอบหนึ่งแล้
ดูสิมีไหม
วนี่เยอะอยู่
เยอะอยู่
เสียม
ไปต่อพี่น้องจ๋า
โตไปโตไปโต
มันก็ปลาตัวโตเหมือนกันแหละ นกอะไรน่ะ
นี่ข้างในนี่มันซี่มือนี่เกิด
นกอะไรวิ่งกันนั่น
นู่ นี่ นู่ไปเกิดน้อง นู่นนะ
ไหน
มาดูกระดามหมดอะ
เอาปูมาใส่ก็ได้เหยื่อปูเนาะ
นั่นอย่าปูได้ปลาช่อนใหญ่ๆ อันนี้มันไม่ติดมันติดแต่ปลาหมอ
ปลาช่อนไม่มีบ่ปลาไอ้ใหญ่ๆน่ะ
ไม่
มีไหม ติดไหม นู่นหน่อย
วาย
ว่าไม่มีหมดเหยื่อหมดแล้วนี่ มันกินหมดแล้วนะ ตอนเด็กๆจำได้ลุงก็ใส่เหมือนกันตอนเนาะ นี่มันย้อนความหลังจะไม่พามา ตกปลาใส่เบ็ดก็ เสียง
เสียงปลาเยอะๆ
เบ็ดด้ามละ5 บาทน่ะ
ทำเองไม่เป็น
เมื่อก่อนซื้อแต่เพาะ ส่วน คันเบ็ดนั้นเราเองแต่ก่อนนี้ซื้อมาทั้งคันเลย
ไม่มีนั่นหรอก หมดอีกแล้ว
ยังหมดเลย กลางคืนมาดูรอบหนึ่งเนาะอันนี้ตอนนี้มันจะค่ำแล้วหลับรอบค่ำเดียวมาดูกลางคืน อีกทีหนึ่งตอนกลางคืนบรรยากาศ กลางคืนอีกรูปแบบหนึ่งนะพี่น้องจ๋า นี่ก็ไม่มีมากดูสิ เหยื่อหมดแล้ว ว่า
จะมือยุบ
เชอรี่มันกินเหรอ
โอ้เชอรี่จนข้างในมันแต่เชอรี่เจริญ จะมือยุบจะมือจับแมวดัก
ไม่น่าละเดี๋ยวดึกๆมาดูอีกทีหนึ่ง ดูสิเมฆ
เอง
บอก นี่ก็ไม่ติด
เชื่อหมามุย
เหยื่อหมดอีกแล้วโอ้โห
นี่จะเยี่ยมมัน
เหยื่อไม่เคยเหลือเลย
เชอรี่มันถึง
เนาะ
นี่บ้านเยอะเจ๊
ได้แล้วปลาตัวหนึ่ง
เยอะบ้านเยอะเจ๊ก็ได้ เยอะบ้านมันไม่เข้าบ้านบัติดอก
ไม่ติด โอ้ ปรือแมงฝนตกหนักมากเลยเมื่อเช้าน่ะ โอ้ยตกแรงมากเลย
ลูกเห็ดตกตัว
ดูสิ
มาส่องไฟดู มันจะเองเราเจียมทัน
หมดไหม
ไม่ได้เยอะหมดไม่ไงก็เจ๊มัน
เหยื่อหมดเลยอ่ะจริงๆนี่
รอน้ำท่วม
เฮ้ยเหยื่อหมดเลยนี่เกลี้ยงเลยจ้านี่ โอ้
มันเราเจ๊
ไม่ได้เลยอ่ะ
เยี่ยม
ใช่ เนาะ นั่นน่ะสิเนี่ยก็หมดเหยื่อหมด ขับรถมาเหนื่อยๆขับรถทางไกลไปสุรินทร์มากลับขับแล้วมัน ใช้เวลายาวเนาะ เนี่ย เหมือนจะติดแต่ไม่ติดพี่น้อง เนาะ โอ้เสียดายว่ะ นั่นน่ะ คืนนี้ตกอีกมั้งฝนมันเอาพี่คนเนาะ อากาศเอาพี่คน แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ บอก ข้าวงามงามเนาะ มันจะท่วมไหมเนี่ยแต่น้ำมาแล้วด้วยนี่น้ำตกมาแล้วด้วยพี่น้อง เสียวจน ติดไหมเออติดแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วพี่น้องจ๋ามาดูสิปลายกมาทางนี้ครับยกมา ดูสิ ได้แล้วสองตัวนี่ไงเห็นไหม <laughs> สนุก นี่โอเค ไหนปลาเมื่อกี้น่ะ
มันถึงทมตอนนี้
แต่ปลามันก็ประมาณนี้แหละเนาะ ดีจังลาได้แล้ว รถใครนะ เสียง พากันมาดักจับปลาแต่ใส่เบ็ด หมดยังเบ็ดครบยัง ซื้อมา20 คันวันนั้นพี่น้อง ติดไหม โอ้ติดแล้วเอ้า พี่น้องดูสิฟังเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ติดแต่ว่ามันมี
ปูมันกิน
ปูมันมากินต่อใช่ไหมดูสิโชว์หน่อย อ๋อดูสิไม่เห็นเลยแป๊บนึงอย่าพึ่ง โอ้โห
ปูมันขอกิน
ปูมันมากินมันมาแทะเนาะ เละหมดเลย
อยู่ที่ลำ
ใช่เลยแพ้มดเลยเวลามดกัดน่ะ โอ้ย แล้วสิ มด อากาศแล้วเวลาเมื่อนะมันคันคือเยอะเลยแหละโอ้ย หมดหรือยัง ปั๊บ โอ้ยหมดบาทน้องข้ามชื่อแล้ว เวลาเมื่อมันเดี๋ยวต้องใส่รองเท้ามาไอ้รองเท้าหุ้มส้นน่ะ ลุงใส่รองเท้าธรรมดามาน่ะ เริ่มจะมืดแล้ว ใช่ โอ้ยข้าวสวยมากเลยข้าวนะ ข้าวใครนี่ โอ้ยงามมากเลย โอ้ข้าวอะไรจะสวยขนาดนั้น ติดไหม ไม่ติด เสียงอะไรเสียงกบเนาะ แต่มันงามมากข้าวน่ะ ติดไหมไม่ติด
เอา
ติดไหม ไม่ติดหรอก นุ่ยอ่ะเนาะ
นี่นี่นุ้ยนี่จ้ะ
มาหมดแล้วเห็นไหม
อันนี้เจ็บนะ เราบนเราปรำที่
ต้นตะแบงนี้เป็นร้อยปีอายุมันเนาะ ตะเป๊ะตั้งแต่เรายังเด็กๆอยู่เลยจำได้ ตะปีตุยๆได้ ตอนนั้นมาเดินเก็บเห็ด สัตว์เพลาะแถวนี้ให้ เห็ดเพาะน่ะ เก็บแถวๆนี้แหละเมื่อก่อนสมัยเด็กๆแต่ปัจจุบันก็ไม่มีขึ้นแล้ว
เลิกลงตรง
เยอะมีเหรอ
ทำตรงลงได้ดิลง
บอก
ตึกลิแต่ช้ำที่มันขึ้น ทุกปีมันจะขึ้นแถวนี้เลย
เริ่มมืดแล้ว
ติดแล้ว
ได้แค่สองตัวเองตัวนั้นอีกตัวหนึ่งก็โดนปูแทะหมด โอ้ยเมฆขึ้นมากเลยดูสิ เนาะ
มีตัวปีไทยเด็ก
ฝนตกแน่ๆเลยคืนนี้น่ะ
เด็กคือให้ไป
โอ้ย
มา
ทะมึนเนาะ ดูสิเมฆน่ากลัวมากเลยพี่น้องจ๋าอะไรนะว่าไงไม่ว่าไงไม่ติดเลยพี่น้อง
มันจะมัด
ใช่
มันจะเดินมือสบายจนมัน
โอ้ย
นูใบไง
ดูเมฆสิ
จอบตรง นี่จะมามุย
ใช่มีแต่หมดเหยื่อ
เป็นหมดเลยไม่ได้เจริญ หมดเลย
บอก
หมดแล้วตะกี้
เนี่ยหมดเลย
ตั้งนาน เดินไปบ้าน
มัน
เจริญอุ้ยบ้านเลย
ฮะ
หมดเจริญ
ใช่มันเป็นพื้นที่ของมันอะ ไปดูอีกสองคัน
ก็ติดเลยบ่ติด
ติดเลย
สบายดีแบบมือไป ก็ลงที่ทอง
เบ็ดเบอร์ใหญ่มั้ง
แม่เสกวีนพอกเสกวีน เนี่ยดัก ตัวเลย
มืดแล้วพี่น้องเอ๋ยป้ากลับบ้านเราดีกว่าเนาะ
ไปกลับบ้าน
ป้า ฝนจะตกแน่ๆเลยอ้าวเลยหมดเลยสิ
เนี่ย ลำตระบอนบ่ะ
ติดไหมนะ
ไม่รู้
มันติดเฮ้ยติดแล้วติดแล้วพี่น้อง
อุ้ยเอ้ย
อ้าวหลุดไปแล้วหลุดไหม
หลุดแล้ว
อ้าว หลุดจ้อยเสียดายวะเสียดายจัง บอก
กินเหยื่อ กินเหยื่อไปดูเหยื่อไปอยู่ดู
ฝนอ่ะ ฝนตกนั่ง
ลุกแล้ว
ตกแน่นอนเลยฝนพี่น้อง นาย
แต่
อ๋อได้แล้วแค่นี้เอง ป้ากลับไปแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันไหม
พี่น้องคงจะขอยุติ ภาพบรรยากาศไว้เท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มี ทุกคนทุกท่านเด้อ สวัสดีครับ